มาเจอกันอีกแล้วครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับ มาในช่วงต่อจาก EP ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เรานี่ครับ จับโอจงอางใส่เข่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะของนะครับจากตะกร้านะครับ เป็นต้นไม้ที่สั่งซื้อผ่านทางไลฟ์สดมานะครับ ก็เป็นไม้ที่อยู่ในกระแสนะครับ แต่ช่วงนี้กระแสเริ่มดาวนะครับ หรือเริ่มลงแล้วนะครับ ต้นนี้เคยมีราคา ต้นละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทมาก่อน ตอนนี้มีอยู่ตรงนี้ทั้งหมด 3 ต้นนะครับ ถ้าต้นละหมื่นก็ 30,000นะครับเพื่อนๆ ต้นละหมื่นละ 30,000 แต่ตอนนี้มันไม่ถึงตรงนั้นแล้วนะครับ มันตกยานครับ มันตกยานนะครับ แต่วันนี้จะมาคุยและมาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ ช้อนซื้อต้นไม้ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ช่วงนี้นี่ใครมีตังค์นี่โหบอกได้เลยว่าน่าซื้อมากๆนะครับ น่าซื้อมากๆ น่าซื้อน่าเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นความผันผวนของตลาดที่เป็นปกตินะ อันนี้ผมฟังมาจากเจ้าของกลุ่ม เจ้าของเพจ และก็เจ้าของสวนใหญ่ๆ หลายๆสวนเลยนะครับ เขาพูดแบบนี้เหมือนกันเกือบ 100% เลย เขาบอกว่าในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษา 6 เดือนนี้นะครับ จะเป็น 6 เดือนที่ราคาต้นไม้จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ สภาวะปกติในที่นี้หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเป็นราคาที่เขาซื้อขายกันแบบนี้มาก่อนแล้วในราคานี้ เอายกตัวอย่างวันนี้นะครับ มาอีกแล้วนี่ ยกตัวอย่างต้นนี้ครับ บอนกระดาษด่างขาว ณวันนี้นะครับ ณวันนี้ไซส์นี้ขายกันอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเป็นในช่วงของเดือน สิงหากันยา ต้นนี้ 6,000 ครับ แต่ณวันนี้ 1,500 บาท เห็นไหมนะครับ ราคามันลงมา แต่ถามว่าก่อนที่มันจะเป็นราคา 6,000 มันราคาเท่าไหร่ครับ มันก็ราคา 1,000 บาทครับ ต้นใหญ่แบบนี้ขายกันประมาณ 1,000 บาท หรือก่อนที่จะมีกระแสเล่นต้นไม้ ต้นนี้อยู่ที่ราคา 300 ถึง 500 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ถึงพันนะ แต่ราคาสูงสุดที่แตะมาใบขนาดนี้อยู่ที่ใบละ 3,000 บาท 2 ใบ 6,000 บาท ช่วงเดือนสิงหากันยาของปีนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องตกใจว่า ราคาลงเหรอ ไม่ครับ ราคากลับเข้าสู่ปกติ แต่วันนี้เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกัน ตอนเปิดตัว ราคาต้นลูกอยู่ที่ หมื่นอัพหมดเลย แต่ณตอนนี้เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 ถึง 6,000 บาทในไซส์นี้นะครับก็อยู่ที่ว่าไม้สวยไหมนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาเล่นความสวยของไม้แล้วนะครับ เขาจะไม่ค่อยเล่นในเรื่องของ ชื่อละนะเป็นเล่นของความสวยละนะครับ วันนี้ Mister M จัดมา 3 ต้นครับ ราคาเดี๋ยวบอกท้ายคลิปครับ จะได้ลุ้นๆกันไปนะวันนี้จัดมา 3 ต้นนะครับ ต้นที่ 1 เรามาแกะกันเลยนะครับ ผมว่าเราจะแกะต้นนี้ก่อน แกะต้นนี้ก่อน ต้นนี้เพราะว่ามันดูใหญ่ที่สุดละนะดูใหญ่ที่สุดละ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ การแพ็คของเขานะครับ เหมือน Mister M แพ็คไหมนะใกล้เคียงกันเนาะนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ เหมือนใกล้เคียงกันเดะนะครับ วิธีแพ็คเห็นไหม นะครับ ใช้กล่องลังเบียร์นะครับ ในการคุมต้นไม้มานะครับ ใช้เทปเหมือนกันแปะเหมือนกันเทปปิดหัวเหมือนกันเห็นไหม ใยสังเคราะห์ใส่มาเหมือนกันเห็นไหมครับฉะนั้นแล้วในวิธีการแพ็คแบบนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยที่สุดนะ ปลอดภัยที่สุดละ วันนี้คอนเทนต์ของเรานะครับไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของราคาพูดถึงเรื่องของ ต้นไม้อะไรนะครับ แกะต้นไม้อะไรไม่ใช่นะครับ วันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือว่าหลังจากที่เราซื้อต้นไม้ มาแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะนำต้นไม้ของเราเปลี่ยนกระถางได้เลยไหมนะครับ หรือ สามารถที่จะรื้อรากได้เลยไหมนะครับรื้อรากดูว่าเป็นรากที่เดินดีไหมรากเน่าไหมโคนเน่าไหมอะไรเงี้ย หรือว่าดูซิว่ามันมีรากไหมเช่นบางทีเนี่ยไปเจอแบบตัดสดมาใช่ไหมครับ ก็ไม่มีรากเลยสดจริงๆไม่มีรากเลยนะครับ โอ้โห สวยงามแฮะ ถ้าต้นนี้อยู่ในช่วงราคาที่แบบ เริ่มใหม่ๆนะเพื่อนๆรับรองว่า หมื่นเนี่ยไม่ได้หมื่นไม่ได้ แต่ตอนนี้เป็นไง ตอนนี้ราคาต้นนี้ มาดูหน่อยครับเห็นไหมโอ้สวยงามนะเนี่ยพี่สาวเห็นแล้วคงจะ เอะใจแน่ๆนะครับนี่ใบที่1นะ นี่ใบที่2ครับโอ้โหดำดูเนาะนะครับแล้วก็ใบที่3ครับวันนั้นยังเป็นยอดอยู่เลยเนาะวันนี้กลางละเห็นไหมต้นนี้ก็คือ โคโลคาเซียโมฮิโต้นะครับเป็นไม้ ซึ่งเป็นโคโลคาเซียนะครับฉะนั้นแล้วหลังจากที่เราได้ไม้โคโลคาเซียแบบนี้ เราจะทำยังไงต่อ ต้นนี้มีของแถมนะครับมาดูซิว่าข้างในเนี้ยของแถมเป็นอะไร ของแถมเป็นอะไรเขาเขียนมาแล้วแหละนะผมเข้าใจแล้วว่าเขาแถมอะไรมา ลืมเลยเนาะลืมเลยว่าร้านเขามีของแถมด้วยนะครับนี่ครับเนี่ยฮะเขาก็โปะนะ Mister M ทำใยสังเคราะห์ใช่ไหมแต่เขาโปะด้วยทิชชู่เปียกนะครับทิชชู่ที่เอาไปแช่น้ำนะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื่น แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือ นะเขาก็ห่อถุงพลาสติกเหมือนกันนะครับกันน้ำกันน้ำออกเหมือนกัน นี่ครับสิ่งที่เขาแถมมานั่นก็คือ ข้อไหลฟาโลครับ ข้อไหลฟาโลข้อไหลจริงๆไม่มีงงไม่มีงอกไม่มีแม้แต่รากเลยนะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราทำ EP ต่อไปก็แล้วกันว่าเราจะเพาะข้อไหลที่ไม่มีอะไรเลยแบบนี้ยังไงแล้วก็จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะตรงนี้เก็บไว้ก่อน นะ ตัวนี้เป็นโมฮิโต้นะครับโมฮิโต้นะ ซึ่งเป็นไม้ rare item เมื่อ 2 เดือนก่อนนะครับต้นนี้ถ้าฟอร์มนี้น่าจะอยู่ที่ 15,000 นะครับแต่ Mister M ได้มาที่ราคา 4K ครับนะ 4K พร้อมกับ แถม ข้อไหลฟาโลมาตอนนี้ข้อไหลฟาโลที่แม่ค้าขายก็อยู่ที่ข้อละ1,000เนาะฉะนั้นแล้วแสดงว่าต้นนี้ก็อยู่ที่ 3K เท่านั้นนะครับ 3K เท่านั้นนั่นไป K1 นะมาปุ๊บ Mister M จะทำยังไงครับ Mister M จะทำแบบนี้เลยนะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ เช็คเลยครับว่า เป็นตัดสดหรือว่าเป็นการชำมาแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการชำมาแล้วเพราะว่ารากเดินแล้วเห็นไหม นะเพื่อนๆเห็นรากไหมครับนี่ เห็นรากไหมครับเนี่ยรากเดินแล้วนะครับรากเดินแล้วเห็นไหม แต่นะครับเราจะปลูกเลยไหมอันนี้ Mister M ไม่แนะนำว่าให้ปลูกเลยนะครับเก็บเขาไว้เหมือนเดิม เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้แบบนี้แล้ว Mister M จะทำแบบนี้ครับ ตั้งแช่น้ำไว้ ประมาณ 3-5 วันนะครับ 3-5 วันเพราะต้องการให้ไม้ที่เขากำลังเดินทางมาเนี่ยเห็นไหมสภาพเขา อ่อนปวกเปียกแบบนี้นะครับอ่อนปวกเปียกแบบนี้นะครับได้ ทานน้ำได้ฟื้น ได้สภาพอากาศที่ดีนะครับได้พักผ่อนก่อนนะครับเพื่อให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศที่เชียงรายด้วยเชียงรายอากาศเย็นนะครับไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าซึ่งเขามาจากจังหวัดตราดนะครับคือภาคตะวันออกนั่นเองเนาะแล้วก็เดินทางมาภาคเหนือนะครับ ตะวันออกอาจจะเจอลมเจอฝนเนาะเจอร้อนแต่มาเชียงรายเจอหนาวเจอหมอกเนี่ยครับมันต้องเปลี่ยนปรับอากาศฉะนั้นเราจะไปปลูกเลยหรือเปลี่ยนตะกร้าเลยเปลี่ยนกระถางเลยเปลี่ยนวัสดุปลูกเลยเนี่ย Mister M ไม่แนะนำนะครับฉะนั้นเราจะมาแช่น้ำอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ Mister M จะแช่ไว้ 3 วันนะครับเพื่อนๆ3วันแล้วดูอาการ ถ้าเขาฟื้นไม่มีปัญหานะครับ Mister M ก็จะไปเปลี่ยนกระถางนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไซส์น้องเนี่ยมันเลยกระถาง 6 นิ้วละ นะครับ เราก็จะขยับเป็น8 นิ้ว 10 นิ้วได้เลยนะครับ8 นิ้ว 10 นิ้วได้เลยเนาะเดี๋ยววันที่เปลี่ยนกระถางก็มาดูกันอีกทีว่าน้องเขามีสภาพแบบไหนอ่ะเรามาดูต้นต่อไปกันครับ2ต้นนี้เหมือนกันนะ Mister M จะแกะแค่ต้นเดียวนะครับ2ต้นนี้เหมือนกันเนาะจะแกะแค่ต้นเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆได้ นี่นานเนาะ มาลุ้นกันว่าเป็นต้นอะไรก็แล้วกัน นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆคงเดาได้นะราคาเมื่อก่อนหลักหมื่นเนี่ย นะเพื่อนๆลองเดาดูสิครับว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรนะครับ ลองดูซิลองเดาดูซินะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับราคาหลักหมื่น แต่ณวันนี้ที่ Mister M ซื้อไม่ถึงนะครับไม่ต้องกลัว3ต้นนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับความสามารถของแม่ค้าล้วนๆนะครับแม่ค้าขายต้นไม้นะครับ Mister M เป็นคนซื้อนะครับซื้อเข้านะครับซื้อเข้ามานะครับแม่ค้าขาย Mister M ซื้อ เห็นไหมทำงานกันเป็นทีมนะครับ ซื้อก็ไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะมาเล่นมาอะไรอย่างนี้นะครับก็เก็บไว้ตั้งแม่บ้างนะครับขายต่อบ้างนะก็ใครสนใจเข้ามาดูในเพจเราได้นะครับชื่อ BM Pan นะครับ BM Pan นะครับในเพจก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าอยากได้ต้นไม้อะไรมาสอบถามได้นะครับ ของเราก็มีหลายอย่างอยู่นะหลายอย่างอยู่นะ เห็นไหมใยสังเคราะห์เต็มเหมือนเดิม มาแล้วครับเขียวๆแบบนี้เดากันได้หรือยังเอ่ย เดากันได้ยังครับ มาเขียวๆแบบนี้นะครับ ต้นเขียวๆยาวๆแบบนี้เขาคืออะไรหนอ มา นี่ครับเพื่อนๆ เดาได้ยังครับ โอ้ยสภาพน้องแบบเฉามากเลยเนาะนะเฉามากต้นนี้คือโคโลคาเซีย เมาอิ มูอิ ซันไลท์นะครับเมาอิมูอิหรือเมา ซันไลท์นะครับโอ้โหชื่อมันอ่านโคตรยากนะครับซึ่งเป็นตระกูลคล้ายๆกับ ลาวานะครับคล้ายๆกับแนนซี่นะครับเขาจะมีตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นสีขาวไปเลยแล้วก็ตัวเนื้อใบจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับสวยงามมาก ถ้าไซส์นี้เมื่อ2เดือนที่แล้วก็ 15,000 เหมือนกันครับ 15,000 เหมือนกันแต่วันนี้ ต้นนี้อยู่ที่ราคา 2K 2K เห็นไหม เยี่ยมไหมราคาดีไหม เนาะผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับใครเน้นย้ำอีกทีว่าใครมีเงินอ่ะกว้านซื้อเลยนะครับซื้อเลยแต่คุณซื้อแล้วคุณต้องชอบนะถ้าคุณไม่ชอบคุณอย่าซื้อนะเพราะว่า ต้นไม้พวกนี้มันเป็นต้นไม้ยีนด้อยนะครับ ฉะนั้นแล้วเขาจะต้องได้รับการเลี้ยงนะครับ ดีกว่าต้นไม้ปกตินะครับ ดีกว่าต้นไม้ปกตินะ เพราะว่าเขาจะมีความ อ่อนแอนะครับ เขาจะมีความอ่อนแอกว่าต้นไม้ปกติ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลี้ยงดูเขานะครับ ให้มากกว่าปกตินะ ให้ดีมากกว่าปกติ ได้มาแล้วก็แกะแบบนี้นะครับ เห็นไหม ร้านเขาก็ ทิชชู่เหมือนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ข้างในก็ห่อพลาสติกเหมือนกันนะครับ ทุกครั้ง Mister M ก็จะทำแบบนี้แต่เนาะถ้าใครเป็นมือใหม่จริงๆ ไม่แนะนำให้ทำนะ ก็คือถอดต้นไม้ออกมาไม่แนะนำนะครับ ใครเป็นมือใหม่จริงๆไม่แนะนำเพราะว่า เวลาคุณกลับเอาเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงเข้าไปไม่ได้นะ ต้นไม้ จะแย่เลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห แนะนำว่าร้านนี้นี่ขายต้นไม้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แบบนี้กระถาง 4 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งเนี่ย เดี๋ยว Mister M แช่น้องทิ้งไว้นะ แช่น้องทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน เห็นไหมเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้อีกทีนึง เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ การเดินทางทำให้น้องมีปัญหาครับ รากเน่า เห็นไหม รากช้ำ เนี่ย แบบนี้ครับ รากเน่ารากช้ำ เนี่ย ถ้าเราไม่รู้เนี่ยครับ เราก็จะเอาน้องไปเปลี่ยนดินเลย ลงดินเลยแบบนี้ มันจะเกิดปัญหานะครับ จะเกิดปัญหาเนาะ ฉะนั้นแล้วเราต้องพักก่อนนะครับ พักน้องไว้ก่อน วิธีพักก็เหมือนกันครับ ก็แช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้นะ เนี่ยครับ ก็แช่น้ำไว้แบบนี้ เดี๋ยว Mister M จะหาก้าลูกโป่งมาค้ำไว้นะ มายันไว้เพื่อให้เขาได้ทรงตัวนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแล้วก็เราจะเอาต้นไม้นะครับ ที่เราแกะเรียบร้อยแล้วแช่น้ำนะครับ การแช่น้ำก็คือแช่ประมาณ 1 ส่วนนะครับ แบ่งกระถางเป็น 3 ส่วน แล้วก็เอาน้ำใส่เป็น 1 ส่วนนะครับ แล้วก็แช่ไว้นะ แล้ว ไม่ต้องเอาต้นไม้ไปตากแดดนะครับ เก็บต้นไม้ไว้ในที่ร่ม แต่ในที่ร่มนั้นต้องเป็นพื้นที่ที่ระบายอากาศได้ดีนะครับ มี อากาศถ่ายเท มีลมพัดนะครับ มาดูใกล้ๆอีกทีนึงเนี่ย มาดูตรงนี้ครับ มาดูจงอางเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นปลายใบไหมเนี่ย เขาจะมีน้ำนะครับ ต้นไม้จะคายน้ำตอนกลางคืนนะครับ ต้นไม้จะคายน้ำตอนกลางคืน ลักษณะการคายน้ำนะครับ เขาจะคายปลายใบหูใบ แล้วก็ตรงกลางใบแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากเขาจะคายตรงปลายใบ ฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันณวันที่เขาเดินทางเห็นไหมครับ เหี่ยวหยอบแหยบหมดเลยเนี่ย เหี่ยวหยอบแหยบหมดเลย รู้จักหยอบแหยบเนาะนะครับ เหี่ยวหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เขาเดินทางแล้วก็ ดูจากฟอร์มต้นนี้ นะเสียน้ำเยอะกว่าต้นนี้ เสียน้ำเยอะกว่าต้นนี้เห็นไหมครับ ก็เลยดูแบบเหี่ยวมากกว่า ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรองน้ำเขาไว้เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณ 3 วันถึง 5 วันนะครับ อันนี้เป็นวิธีและเคล็ดลับในการฟื้นฟูต้นไม้ที่เดินทางจากการซื้อออนไลน์และโดยเฉพาะเดินทางมาจากตราดมาเชียงรายภาคตะวันออกใช้เวลาในการเดินทางอย่างเร็วสุดคือ 3 วันอยู่แล้ว สภาพน้องก็จะประมาณอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าตกใจ ถ้าเราแกะไม้ตอนกลางคืนอย่าตกใจ โคโลคาเซียเขาจะหลับนะครับ ตอนกลางคืนโคโลคาเซียเขาจะหลับเขาก็จะคอพับเป็นปกติอยู่แล้ว แต่พรุ่งนี้เช้าเราก็มาดูว่าตอนตี 5 6 โมงเช้าอาการน้องเขาจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับก็อันนี้เป็นวิธีการที่ Mister M ทำอยู่ทุกๆ ครั้งในการซื้อต้นไม้ออนไลน์มา ทุกประเภทเลยนะครับ ทั้ง โคโลอะโล ซิงโกเนียม นะครับแล้วก็มอนเซล่าอะไรพวกนี้นะครับ Mister M จะแช่น้ำไว้นะครับประมาณ 3-5 วันเพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยได้ปรับตัวนะครับทั้งอากาศทั้งเรื่องของการทานข้าวทานอาหารของเขาเนี่ยนะครับรวมไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อกี้ที่ Mister M ทดสอบเรื่องรากเนี่ยจริงๆอยากให้ทุกคนทำนะครับ แต่ต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องมีความชำนาญนิดนึงไม่งั้นต้นไม้อาจตายได้เอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนี่เป็นข้อมูลที่ดีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ เรามาแชร์ความรู้กันในเรื่องของการปลูกต้นไม้ครับ ลาไปก่อนครับ